เนี่ยนะ
โอ้
มาเด้อจ้ามาเด้อมาตึกกระดุงน้ำกันเอามาพี่เนื่องเอ้ย จนน้ำเฟื่อนนางมันจะขึ้น ถึกบ่
สองตัว ยาวไปโยกนะ
แต่ก่อนนี้นางตุ้นหัวขวนกูแจนี่แต่กูได้อยู่ได้ล่ะ
อันไหนก็
นี่แจนี่กูก็ได้อยู่ได้ล่ะแต่อีหลายยับไปจังหน่อยนี่เหยียบบ้างนี่ดี
ปาดอันนี้เราขึ้นหลายแท้
หวยกะย่าแล้วล่ะเดี๋ยวมากูจะบอกเราอยู่ บอกว่าขอลองเอาออกจังหน่อยแน่ให้มูตึกแน่มาเหยียบนี่ล่ะมึงมีเกิดบูดบ่
นี่
ตะกร้ามันคือบอกมาได้อยู่ได้เนี่ยโยนเอาไปใกล้ๆโยนไปจังหน่อย
เดี๋ยว
เอ้ยได้อยู่โอ้ยโยนไปจังหน่อยเท่า
โอ้ยเนาะ เนี่ยคือมีปัญญาแท้ละสิ
บ่เป็นหยัง ยกได้แม่เชื่อกูนี่มึงยับยกไปจังหน่อยหันอดี
เดี๋ยว
อดี อดีเอาไปซ้ำเอ้ยเนาะ ผู้ดับ
มันคือตื่นครับ
เอาตื่นแล้วเนาะอันมองเขาเอ็ดผู้น่ะเราก็ลากไปเบิด มาเด้อจ้าตึบ มาหันตั้งกล้องไว้ทางข้างผู้นี่ล่ะเห็นบ่
โอ้น้ำมันตื้น มันบ่เป็นโหงคือจังหมอนั่นมันห่วยเนาะหมอนั่น
คุดได้จ้ะอันนี้ก็คุดคือกัน
อือ
เพิ่นว่าเอาไว้บัดอีปะอีไทยขึ้นเขียนยกแม่แม่มึงอย่าใส่โดน เอาบ่ได้ซ้ำ
บ่ค่อยมันละหย่อยยำย่าง
เป็นได้ซ้ำ คุณนาป่า
บ่ บ่ไปมองนั่น
คุณป่าอีไทยบ่ซ้ำมองอีตุนเหรอเออ คุณน่ะเบิ่งป่าอีไทยคุณน่ะ โอ้ถึงรอบโมสุนแล้วคุณน่ะ โอ้ยอย่าขึ้นหอดนางจุ่มเด้เด้น่าจะมาหามึงนางนี่นี่เห็นบ่
ไปดิ มาพี่
ยกแม่แม่มึงอย่าอยู่โดน อันเอาของด้วยจ้ะ
เออ
อันน่ะป่าอีไทยเห็นนะนั่นเอาลงอีหลานนั่นน่ะ
ห่วย อ่ะก็เราเอาป่าบ่เป็นอู้หูปันไป
อันน่ะป่าอีไทยไปขุบไว้นะเอาลงเอาลงเดี๋ยวนี้เอาลงเลยเออเอาไว้หั่นละ มันก็ป่าอีไทยมันสิขึ้นไงล่ะโอ้เขาหลอบละจวดจวด
เขารอบแล้ว
นี่สิเขา
มาพี่เราไป
รอบละสิเขารอบละ
โอ้พอได้อยู่
เอาก็พอได้อยู่อย่างว่ามันก็เป็นบาทได้บาทบ่เนาะลูก เอาเฮียเบิดละ ไอ้ปลาใหญ่สิขึ้นปลาน้อยมันก็บ่ขึ้นแล้วเนาะ เอามันคือบ่เอาอันนั้นมา เอาใส่นี่
เอามาสักว่าเขาจะเอากระดูก
โอ้ย โอ้จะมากูยากนะมึงเนาะนางเนาะเบิ่งไปหอยตรงที่ตรงกลางเนี่ย
กระดูกมันใหญ่ก้อนอันนี้ก้อนป่า
อ๋อ
เออ เดี๋ยวไปไทยตัวนี้ให้ได้
แม่น ที่เขาเพิ่นสิขี่คุย ไปไทยใหญ่แล่นไปแล่นมาตัวเดียวนี่แหละ
เออ มันต้องเอาให้ได้ถ้ามันบอกให้ได้
<laughs> ป่ามันสิขึ้นอยู่นางเหยให้มันแดดจังหน่อยก่อน โอ้ยเขารอบหมอสุดแล้วแหละนางเอ้ย ฮะเด้ โอ้ย
เอาแหละ
ฮะเด้ พูน่ะโอ้ยเขาเลยอีหล่าเอ้ยแต่ว่ากันยังอีกอยู่ พูน่ะพูน่ะหน้าเข้าไปเลยพูน่ะ
อืม
ตัวบักไงยังอยู่ดอกตัวนี้อยู่นี่มันสิวางไข่อยู่นี่ อุ้ยมันอย่างกูกึดแหงแท้ เอามาอีหล่ามากูดู
เอา
นะ
เอา ก็สิโยนใส่กับประธานนี้
กระดุงมึงอันที่มันห่างเหรอ
อืม
ของแม่น
สำหรับไปไทย
โอ้มันเข่านั่นแล้วละพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะนางพุ่นน่ะ
อืม
โอ้ยมันเข่าทั้งพุ่น
โอ้อยากได้ซุ่มเออเขาดีมากเลยก๊อบ
มันไผ
วันหนาดังเลย
มันไผมา มันไผ
ก๊อบ
โอ้ยบัดนี้มึงละคุณสิซัก มันสิซักปิ่นบ่
หือ
มันสิซักปิ่นบ่พุ่นน่ะพุ่นน่ะนาง พุ่นน่ะพุ่นน่ะนางป่าพุ่นน่ะพุ่นน่ะนางที่ป่าเนี่ยโอ้ยพุ่นน่ะ
อืม
บักลาไปเอาเกิบบูดมาเนี่ยแม่ บักลามาแต่น้ำไผ
ไปซักเร็วๆมันถึงได้เข้ามาได้กระดิ่ง กระโมปิ้ง
ว่าเป็นตาหัว โอ้โอ้ไปไป มาแล้วลูกมันเขาลอกเพิ่นเบิดแล้วนี่นะ
นั่น
บักลาเอาส่งมาแต่เฮือนไผ
ได้สิ
พุ่นน่ะ
ไปซักแล้วให้มันไล่มาหากระดูกสิ ไปไล่เขารอบได้
โอ้ยมันกับเขาหลอกเลยอีหล่าเอ้ย
กูดังขนาดนะนู่นนู่นนู่นอยู่ขนาดเร็วๆแม่
อันน่ะฮูดไปเร็วๆแน่
ไวๆเนี่ยขนาด
เอาหูให้ตัวบักใหญ่ครับ
โอ้ยโอ้โอ้อยากได้เด้
เอาโหแดงจึ้งคืนอยู่โอ้ยไปมันคาป่าเร็วนะก๊อบเอาหูแต่งตัวพอได้แล้วอยู่เนืองเลย
โอ้ย มันคือเปียก
พุ่นน่ะตัวหนึ่ง
เออกูละลงลุยก่อนดอก
พุ่นน่ะหนานะหนาหนาหนาไปไม่เนือง
เออเขาเห็นอยู่มันมาหาข่อยแต่แม่นี่ดิ ไปโต้งเอาอยู่
ให้บักหามลงไปทางพุ่นไปทางพุ่นเลยปักไปเจพุ่นไปไกลๆพุ่นน้ำมันไล่อ้อมมันนี่
ไปโต้งเอาอยู่นี่
โอ้ยไปไทยตัวบักใหญ่เด้อนะหนาหนา สองตัวมาด้วยนะ
มันฝันกันอยู่
โอ้ยเร็วๆนะก๊อบ โอ้ยเนาะ บ่ได้สแตกแล้วบัดนี้กู
เย็น
หยุดจวด บักลาบ่ได้บอกยายตื่นว่าป่าขึ้น ฮะ บ่ได้บอก หวยสร้างผิด
ห่วย คือบอกว่าไปไผ
จากจะได้มาสิหาโอ้ยสองตัวไปไหมฮาม
พูดอะอุ้ยพูดอะพูดอะพูดอะ
เร็วๆเนี่ยเป็นยังกอบพุ่นน่ะ
โอ้โห
โอ้ยเฝ้า
กอบไอ้กู
โอ้ยไปไหม
ใช้มันอยู่นั่นแหละ
ไปเอามือลุยก่อนนะ
ฮะนะเอาซุ่มฮะนะจะมือลุยอย่างเดียวนี้โอ้ยเกิบพอเกิบสั่นๆเนาะนางเอ้ย
เออมันก็บ่ได้แหล้วเขาก็จมโลดแล้ว
โอ้พอมันสิแต่งตัวได้ โอ้ยป่าไปได้เก้าโคกแล้วลูกเอ้ย
เย็นเข่ากระดุ้งอยู่เนี่ย
เขาก็ดุ้งยังอีแม่ป่าอีไทยพุ่นน่ะมันฟันกันพุ่นน่ะลูก เอามันเลิกกว่าทางขึ้นไปขึ้นไปทางนั้น
ไปโลดทางนั้นล่ะไล่มันมา
เอาไปไล่มาสั่นไปไล่มา โอ้ยได้กินกันนะลูกชายอีแม่เอ้ย
ฮะเดอยู่ข้างรอบหนนะหนึ่งหนนะอยู่หมองมุมหนนะเห็นบ่ก๊อบเออฮะแหละซักเอาเลย
ไอ้
เออเออนั่นละซักเอาหมองข้างๆรอบหัน
เดี๋ยว
นี่ทางเออทางนี้ทางนี้เออนั่นละนั่นละหมองไม่เกเดหัน
โอ้ย
นั่นนะข้างรอบพะนะ
สากลงรถนะบ่เห็นก็ได้
เออเออเอางอหมอปะนี่
ไม่เบาคือแต่แท้โอ้โหเอาตัวพี่น้ำ
น่ะ
ตัวนั้นก็มีว่ามันย่านจุ้ย
บอก
<laughs> กอบแก็บเว้ย
ไม่ใช่หมูเมีย
บ่มีก็เศร้า มาเอาพี่ มาไล่ตัวพี่ให้ใช้เนื้องพี่
มาไล่ตัวพี่นะมาใส่ตะดุงนี่นะ ผู้ใดเขาพี่ก็มี
เอามาคือซักไปดูที่มันคือบ่มาเอาตัวนี้
มันก็มีเหรอเนาะค่ะดิ
มีหยังลูกก็เอ็ดบ่เป็น
เดียวเห็นอยู่บ่หันป่าหัน
มันดีมันบ่เห็นป่าด้วยนางเอ้ย
ฮะเด็กต่อหน้าเจ้าของก็มี ย่างมาย่างมาให้ไล่มาผีป่าหันย่างมาโลด
ไล่มาสิ
เออ
มาถือนี่
ฮะดิ
ใช่ปะ
ตัวหนาบักลาหนา
มันอยู่หมองฮะดิเด้เห็นนะเห็นนะเห็นบ่นะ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 
หนางูว่างัวพะนะโอ้ยพี่นาตัวนึง
เออ ดีดาอยู่บอกดีดาดีดาก่อดีดา
พี่นาตัวหนาพี่นาลูกพี่นา
เออคนบอกหลายโหดเว้ย
นี่นะนี่นะ
หวยมันลายตัวเนาะโอ้ยเดี๋ยวมันดิ้นซะก่อนยืนมันกันละอันนี้อันนี้
ถ้าเบิ่งเด้อฮะเด้ฮะเด้ฮะเด้เอาแม่
อันนี้แม่อันนี้แม่
กบแก้วกูคาดเขียวดูสิ
เดี๋ยวมันดิ้นอีกก่อน มันจะมาหาเรื่องพี่ล่ะอ้าวเดี๋ยวปลาเสื่อมมาพร้อม ยืนหาหละเดี๋ยวมันดิ้นบักหลายจังเอา อันนี้เรียกเขาปากเสื่อมนะ
ให้ไปเชื่อ
ไปซะ
โอ้ยหีนามองมุมหีนามองป้านี่นะเห็นเออซักลงรถมองป้านี่ เออซักลงเลยเออโอ้
โอ้เลิกเถอะ
เอางงบ๊อบบดีได้บ่มีบ่
บ่ได้ดอกเบิ่งทรงแล้วสู
ก็ได้
อันนี้เอา โอ้ยบ่ได้ดอกลูกเอ้ย
ว่ามันเลิก
เออบ่ได้บ่ได้เอาเศร้าเศร้าโอ้สร้างเป็นมันเอ็ดบ่เป็น
มันเลิกเนาะหมองนั้นเนาะ
เอาเดี๋ยวมันสิขึ้นไปมองตื้นๆหันว่าหันหางพุ่นน่ะพุ่นน่ะต้นหน้าพุ่นน่ะเห็นบ่
เดี๋ยวตัว
เห็น
เอาบักหลายมายืนเบิ่งแล้วก็ค่อยส่งเอา พูนนางมันไปแล้วพูนพูนพูนทางหลามมากอบพูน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 สูนทั้งพูน
อยู่ไส
ไปเลิกบ่
โอ้บ่เลิกได้มองหัน เอาของกูคือสิถือของกูแท้
ฮะ
น่ะกูเว้าแล้ว โอ้
โอ้
ปลาขี้
ผม
กวนให้ผสมมัน
ขมใหญ่ โอ้ยปลาขี้ขมใหญ่ ได้แล้วนะ
ปลาสอยนี่ละครับ
ฮะ
ปลาซิวปลาสอยนี่ละ
เออ เอาปลาตัวบักใหญ่ตัวนั้นบ่ได้ซ้ำ หางแดงจึ้งครึ่งอยู่
เขารอบมันแล้วว่าที่นี่
เขารอบแล้วตูนนางเลย
มิดซีรี
อันนี้คือบ่ขุดไปเหรอหม่องนี้ฮะ
ใส่
หม่องนี้แหละ
กูก็ขุดไว้อยู่ทางพุ่น
ขุดไปจากคือเป็นจังซั่น
เอาบานนี้มันก็พักบุ้งมันก็เกิดแล้วลูกกูว่ากูสิมาทางแล้วฝนตกก่อน เอายกนะแม่
โยหาว่างมันยาย
บ่ บัดนี้ผักบุ้งมันเกิด กูว่าสิมาเอาหั่นดิซะ อันนี้หันลุงดมและสางเมื่อวานเมื่อก่อนหัน
อืม
ของกูบ่ท่าน้ำมันขึ้นนี่มันสิได้นี่นะโอ้ดังปึกๆได้ปะนี้หาแม่นอหลีอันนี้
โอ้ย กอบเลยบ่เห็นเลยบัดนี้กวนไล่มาพี่ดู <laughs> ไล่ป่ามาพี่
เขารอบแล้ว
เขารอบเขาแล้วตัวบางใหญ่เนาะ โอ้ปลาอีไทยได้หันหางแดงจึ้งคืนอยู่
สวย
เขารอบหมอสุนแล้ว ป่านี่ละหัน บ่มีแล้วลูกมันจะมีตัวเดียวนั่นแหละไล่ไปไล่มาอยู่นี่ เอาไปเบิด